สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่กำลังติดตามสวนโสภาอ้อยคั้นน้ำของเรานะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงอายุการเก็บลำอ้อยที่เราตัดมาเพื่อจะไว้คั้นน้ำนะครับ มีเพื่อนๆพี่ๆถามเข้ามาว่าอ้อยที่เราตัดมาแล้วเนี่ยจะสามารถเก็บรักษาไว้ได้นานกี่วันและยังให้คงคุณภาพของน้ำอ้อยที่ดีมีคุณภาพอยู่ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เราจะนำข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการทำอ้อยคั้นน้ำและการเกษตร ดีๆมาบอกกล่าวกับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน ตอนท้ายก็จะยังมี playlist ไว้ให้รับชมการปลูกอ้อยของสวนเราตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ฝากชม playlist ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึง การเก็บอ้อยแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราตัดมาแล้วเนี่ย เราจะสามารถเก็บไว้ได้นานกี่วัน เราอาจจะถามกันบอกกันเล่าสู่กันฟังจากประสบการณ์ซะเป็นส่วนใหญ่ว่าเก็บได้เท่านั้นเท่านี้หรือยังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่วันนี้ผมนำเอกสารการวิจัยงานวิจัยมาโดยตรงเลยนะครับ เพื่อมาบอกเล่ากับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านให้รู้กันว่าว่ามันจะเก็บได้นานและมีคุณภาพดีจริงๆในกี่วัน เอกสารตัวนี้เป็นผลงานวิจัยจากศูนย์วิจัยพันธุ์พืชสุพรรณบุรีนะครับ สถาบันวิจัยพืชกรมวิชาการเกษตรสุพรรณบุรี อันนี้เป็นต้นกำเนิดของอ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ เลยนะครับ ว่าเขานอกจากจะทำการวิจัยเรื่องการเพาะพันธุ์การปลูกแล้วเขายังทำการวิจัยเกี่ยวกับคุณภาพน้ำอ้อย การเก็บน้ำอ้อย การเก็บอ้อยไว้ด้วยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการวิจัยนะครับ จะเป็นอ้อยพันธุ์สุพรรณบุรี ห้าสิบ อายุ แปด เดือนนะครับ ซึ่งเหมาะสมสำหรับคั้นน้ำอ้อยบริโภคสด จากแปลงทดลองที่ศูนย์วิจัยพันธุ์พืชสุพรรณจำนวน สองร้อยสิบ ลำ ตัดแล้วเก็บไว้ในอุณหภูมิเฉลี่ย สามสิบ องศาเซลเซียส ก็คือเก็บไว้ในร่มอุณหภูมิเฉลี่ยโดยทั่วไปแบบนี้นะครับนำอ้อยทั้งหมดแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ สิบ ลำ จำนวน ยี่สิบเอ็ด กลุ่ม แล้วทำการคั้นทุกวัน วันละกลุ่ม เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน เก็บรักษาน้ำอ้อยในขวดแก้ว สองร้อยห้าสิบ ซีซี แล้วนำแช่ตู้เย็นที่มีอุณหภูมิประมาณ สี่ องศา ทีนี้เราไปดูผลการ วิจัยผลการทดลองกันนะครับ หนึ่ง ผลผลิตน้ำหนักอ้อย เปอร์เซ็นต์การลดลงของน้ำหนักอ้อย พบว่าการลดลงของน้ำหนักอ้อยโดยเฉลี่ยประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน เมื่อเก็บอ้อยไว้นาน หนึ่ง สัปดาห์ผลผลิต น้ำหนักอ้อยจะลดลงประมาณ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปัญหาที่พบอย่างแรกคือการลดลงของผลผลิตน้ำหนักอ้อย จึงไม่ควรเก็บอ้อยที่ตัดไว้นานจนเกินไป สอง น้ำหนักอ้อยหลังปอกเปลือก อ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ หลังปอกเปลือก ผลการทดลองพบว่าจำนวนวัน ตัดจะมีผลต่อน้ำหนักอ้อยหลังปอกเปลือกกล่าวคือ เมื่อเก็บอ้อยไว้นานเท่าใด ยิ่งทำให้ปริมาณอ้อย ที่ได้หลังปอกเปลือกลดลงไปด้วย เช่น วันแรก ปริมาณอ้อยหลังปอกเปลือกได้ แปด กิโลกรัมจาก สิบ กิโลได้ แปด กิโลนะครับในวันเก็บเกี่ยวแต่หลังจากเก็บไว้นาน หนึ่ง สัปดาห์น้ำหนักอ้อยจะลดลงเหลือ หกจุดหนึ่ง กิโล สอง สัปดาห์เหลือ หก กิโลและ สาม สัปดาห์จะเหลือเพียง สามจุดเก้า กิโลกรัมตามลำดับ สี่ ปริมาณน้ำอ้อยและเปอร์เซ็นต์การหีบน้ำการเปลี่ยนแปลงของปริมาณน้ำอ้อยต่ออ้อย สิบ ลำของอ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ เมื่อเก็บไว้ในที่ร่มเวลาต่างๆกันผลการทดลองพบว่าปริมาณน้ำอ้อยต่อ สิบ ลำของอ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ เมื่อเก็บเกี่ยวในวันแรกจะได้ปริมาณเฉลี่ย สี่จุดห้า ลิตร หรือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี ต่อลำซึ่งปริมาณน้ำอ้อยจะลดลงตามวันเวลาที่เก็บโดยลดลงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเก็บไว้นาน ยี่สิบเอ็ด วัน เมื่อพิจารณาจากเปอร์เซ็นต์การหีบน้ำจะเห็นได้ว่าเปอร์เซ็นต์การหีบน้ำอ้อยก็จะลดลงตามระยะเวลาเช่นเดียวกัน โดยในวันเก็บเกี่ยวพบว่าเปอร์เซ็นต์การหีบน้ำจะเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า และลดลงตามลำดับจนเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเก็บไว้นาน ยี่สิบเอ็ด วันสำหรับการเก็บรักษา หนึ่ง สัปดาห์หรือ สอง สัปดาห์ เปอร์เซ็นต์การหีบน้ำอ้อยอยู่ในระดับปริมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งสองช่วงเวลา ดังนั้นถ้าพิจารณาในด้านลักษณะของการให้ผลผลิตน้ำอ้อยและปริมาณน้ำอ้อย เราจะสามารถเก็บน้ำอ้อยในสภาพเก็บไว้ในร่มได้ประมาณ สอง สัปดาห์ โดยการลดลงของปริมาณน้ำหนักผลผลิตและปริมาณน้ำอ้อยไม่ลดลงมากจนเกินไป นะครับ สี่ ลักษณะทางคุณภาพ แสดงการเปลี่ยนแปลง ค่าของบิกนะครับ สี น้ำอ้อยเมื่อเก็บไว้นานในที่ร่มเวลาต่างๆกันผลการทดลองพบว่าการเก็บอ้อยไว้นานระหว่าง หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด วันไม่มีผลต่อค่าบริกแต่อย่างใด ทุกกรรมวิธี ให้ค่าบริกใกล้เคียงกันโดยอ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ ที่อายุ แปด เดือนจะให้ค่าบริกอยู่ที่ สิบหก องศาบริก เป็นค่าที่พอเหมาะต่อการบริโภคสด สำหรับในด้านสีของน้ำอ้อย โดยการเปรียบเทียบสีของน้ำอ้อยกับแผ่นเปรียบเทียบสีมาตรฐานการทดลองพบว่าอ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ มีสีเหลืองอมเขียวและเริ่มมีสีคล้ำเมื่อเก็บ อ้อยไว้นาน แปด วัน สีของน้ำอ้อยจะเริ่มแสดงผลไปในทางลบไปตามระยะเวลาที่เพิ่มขึ้นจนกระทั่งเมื่อเก็บไว้นาน สิบสอง วันสีของน้ำอ้อยจะเริ่มคล้ำและขุ่นมากขึ้น ซึ่งในสภาพเช่นนี้คุณภาพของน้ำอ้อยจะไม่เป็นที่ยอมรับของผู้บริโภค ดังนั้น เมื่อพิจารณาด้านคุณภาพของน้ำอ้อยจึงไม่ควรเก็บอ้อยไว้นานเกินเจ็ดวัน เพราะปัญหาเรื่องของสีอ้อยสีของน้ำอ้อยดังกล่าว จากการทดสอบโดยการรับประทานพบว่ารสชาติของน้ำอ้อยอายุ ศูนย์ถึงสิบสอง วันหลังตัด ยังเป็นที่น่าเพียงพอใจ แต่อาจมีปัญหาเรื่องสีน้ำอ้อยเมื่อเก็บไว้นานเกิน เจ็ด วัน แต่ว่าสีก็จะเป็นผลให้ลูกค้าไม่ยอมรับนั่นเองนะมาสรุปผลการทดลองกันนะครับ สรุปผลการทดลอง หนึ่ง ในด้านของผลผลิตน้ำหนัก ผลผลิตจะลดลงตามระยะเวลาที่เพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ย ผลผลิตจะลดลงวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สอง ในด้านของคุณภาพอ้อย สามารถเก็บอ้อยในสภาพเป็นลำแบบนี้นะครับ เป็นลำแบบนี้ได้นาน หนึ่ง สัปดาห์ โดยคุณภาพสีน้ำอ้อยยังคงเดิมใกล้เคียงกับวันเก็บเกี่ยว สำหรับค่าความหวานและคุณภาพในการรับประทานยังคงอยู่ในระดับดีเช่นเดียวกัน การเก็บน้ำอ้อยไว้นานกว่านี้จะทำให้สีน้ำอ้อยคล้ำและขุ่นมากขึ้น สรุปผลเป็นอย่างนี้ครับ ผลการวิจัยมาจากสถาบันวิจัยพันธุ์พืช กรมวิชาการเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เพราะนั้นเป็นแหล่งกำเนิดของอ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ เพื่อนๆติดตามคลิปหน้าด้วยครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ